สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพาเพื่อนๆ เดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อจะไปจังหวัดสกลนครนะครับ เดินทางตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสาม นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเริ่มต้นที่ ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเส้นทางที่ ออกมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น บายพาสนะครับ เข้ามาจากทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าเข้าเมืองกาฬสินธุ์ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นทาง เลี่ยงเมืองนะครับออกมานะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สิบสอง เดิมนะครับ ที่ใช้ร่วมกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสาม นะครับ แต่ปัจจุบันทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง ก็ตัดใหม่นะครับ ก่อนจะมาถึงตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังไปอีก ห้า กิโลเมตรนะครับ ก็มีเส้นทางที่ตัดใหม่ ตัดมุ่งหน้าไปอำเภอกุฉินารายณ์ ไปอำเภอหนองสูง ไปอำเภอคำชะอี ไปมุกดาหารไปเลยนะครับ แต่เดิมก็ ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง นะครับ ใช้ร่วมกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสาม นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตเมืองกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นเส้นทาง บายพาสก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า เจริญนะครับ บริเวณเส้นทางข้างนอกเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ก็ถือว่าเป็น ชุมชนนะครับ เริ่มมีชุมชนมาหนาแน่นนะครับ เพราะว่า ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ การค้าต่างๆก็จะมาอยู่ตามเส้นทางนะครับ เมื่อสักกี้ก็จะมีเส้นทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ นะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ เริ่มจากสี่แยกตรงนี้ไปสิ้นสุดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อตะกี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ผมก็พาเพื่อนๆเดินทางตรงไปเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสาม นะครับ ก็อยู่ในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ เมืองกาฬสินธุ์นะครับ ด้านหน้าไปก็จะไป ถึง ศูนย์ราชการแห่งใหม่นะครับ ศูนย์ราชการแห่งใหม่ ตรงนี้ก็ยังเป็น สี่แยกสี่เลี้ยวไป อำเภอดอนจาน อำเภอคล้องชัย ถ้าเลยไปโน่นก็ไปออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง ตัดใหม่ ไปอำเภอ หนองสูงไปอำเภอคำชะอีไปโน่นก็ได้นะครับ อำเภอ ดอนจาน ถ้าไปด้านขวาเมื่อตะกี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเดินทางตรงไปนะครับ ตรงไปชมบรรยากาศทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสาม นะครับ หรือว่าถนนถีนานนท์นะครับ จากกาฬสินธุ์ไปจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเส้นทางที่ มีวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ช่วงกาฬสินธุ์ไปจังหวัดสกลนครก็เป็นเส้นทางตามที่เห็นนะครับ เป็นถนนสี่ช่องทางจราจรนะครับ ผ่านอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็จะไป อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จะไปขึ้นภูพานนะครับ ขึ้นภูพานประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงจังหวัดสกลนครนะครับ หมายถึงว่าอยู่บนภูพานนะครับ ช่วงที่อยู่บน เทือกเขาภูพาน ก็จะประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ จากนี้ไปนะครับก็เป็น เส้นทางนะครับที่สวยงามนะครับ ไปถึงเมืองสกลนครไปโน่นนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปนะครับ เที่ยวไปชมไปนะครับ ถนนหนทาง จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดสกลนคร ด้านซ้ายมือก็คือ ศูนย์ราชการแห่งใหม่นะครับ ศาลากลางแห่งใหม่ก็ย้ายออกมา อยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ว่าการอำเภอก็ย้ายมา ส่วนราชการต่างๆก็มาอยู่ตรงด้านซ้ายมือเมื่อตะกี้นะครับ ด้านหน้าไปก็จะไป ถึงเส้นทางสามแยกนะครับ แยกขวาไปอำเภอสมเด็จ แยกซ้ายก็เข้าไปเมืองกาฬสินธุ์เหมือนเดิมนะครับ เป็นแยกอยู่บริเวณ มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับ แยกซ้ายไปนิดเดียวก็จะถึง มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไปนะครับ บริเวณแถวนี้ก็สวยงามอยู่นะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะมี ต้นคูนนะครับ เป็นต้นไม้ แล้วก็มี ต้น เหลืองสิรินธรนะครับ สลับกันไป แล้วก็มีเหลืองปรีดียาธรนะครับ แล้วก็มีต้น เฟื่องฟ้านะครับ สังเกตดูนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เลยไปก็ไปขึ้นภูพานนะครับสำหรับท่านที่เดินทาง ผ่านเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับก็มาถึงแยกเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซ้ายมือก็เป็นมหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับ ขวามือก็จะไป อำเภอสมเด็จนะครับ ตรงสามแยก ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินทางนะครับ เดินทางไปขวามือนะครับ เพื่อที่จะไป อำเภอสมเด็จไปจังหวัดสกลนครไปโน่นนะครับ สำหรับอำเภอสมเด็จก็จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยครับ ออกนอกเมืองมานะครับ เริ่มออกนอกเมืองมาก็จะมีป้ายนะครับอำเภอสมเด็จ สี่สิบ กิโลเมตร สกลนคร หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเอ็ด มุกดาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ สำหรับมุกดาหารนะครับที่อยู่ข้างหน้าที่มีป้ายบอกนะครับไปถึงอำเภอสมเด็จนะครับไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองเส้นเก่าก็จะมีแยกขวาไปนะครับแยกขวาไปอำเภอห้วยผึ้ง ผ่านอำเภอห้วยผึ้งไปก็จะไปอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ไปอำเภอหนองสูงของจังหวัดของจังหวัด มุกดาหารนะครับอำเภอหนองสูงนะครับและก็ไปอำเภอคำชะอีของจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็เข้าไปตัวจังหวัดมุกดาหารนะครับสำหรับเส้นทางตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คนเดินทางนะครับผู้คนถ้าเดินทางมาจากทางจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดมหาสารคาม ถ้าจะไปจังหวัดมุกดาหารก็ใช้เส้นทางเส้นใหม่ตัดใหม่นะครับก่อนจะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์อีกห้ากิโลเมตร ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองตัดใหม่ตรงไปเลยนะครับตรงไปผ่านอำเภอกุฉินารายณ์ ผ่านอำเภอหนองสูงอำเภอคำชะอีไปนะครับไปถึงมุกดาหารสะดวกสบายนะครับวิ่งแป๊บเดียวนะครับปัจจุบันนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศเส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับเป็นถนนสายมหาสารคามสกลนคร เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญแห่งหนึ่ง โดยเชื่อมต่อตัวเมืองมหาสารคาม ตัวเมืองกาฬสินธุ์และตัวเมืองสกลนครเข้าด้วยกันนะครับ แต่เดิมถนนสายนี้ก็คือทางหลวงสายมหาสารคาม กาฬสินธุ์สกลนคร ซึ่งในประกาศราชกิจจานุเบกษาสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้ขนานนามทางหลวงสายนี้ว่าถนนถีนานนท์นะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่นายไสวถีนานนท์อดีตนายช่างกำกับการทางหลวงมหาสารคามนะครับ เป็นการใช้นามสกุล มาตั้งเป็นเส้นทางนะครับแต่ปัจจุบันก็ ใช้หมายเลขกำกับนะครับหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับเพื่อให้สะดวกในการ ดูว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่น ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่งก็อยู่ภาคเหนือ ขึ้นต้นด้วยหมายเลขสองก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ขึ้นต้นด้วยหมายเลขสามก็อยู่ภาคกลางภาคตะวันออก ขึ้นต้นด้วยหมายเลขสี่ก็อยู่ในบริเวณภาคใต้นะครับ ตามที่ ใช้ตัวเลขกำกับนะครับปัจจุบันก็มีจากเลขหนึ่งหลักก็คือถนนสายสำคัญ สองหลักก็แยกออกจากสายหลักไปนะครับมีสองหลักนะครับ หมายถึง หมายเลข สองสอง อย่างนี้นะครับ ก็คือเลขสองหลักนะครับ ถ้ามีเลขสามหลักก็คือแยกออกไปอีกนะครับ ก็คืออย่างเช่นทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง นะครับ ถนนชยางกูล จากหนองคายไปอุบลประมาณนี้ และก็มีเลขสี่หลักนะครับ เมืองไทยมีถึงเลขสี่หลักนะครับ ก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็แยกออกจากจำนวนเลข หนึ่งหลักสองหลักสามหลักนะครับ เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด ก็จะมีเลขสี่หลักก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ การเดินทางมาเส้นนี้นะครับ ไปจังหวัดสกลนครนะครับ ต้องข้ามเขาภูพานนะครับ ถ้าไม่อยากข้ามเขาภูพานไปนะครับ ถ้าไปถึงอำเภอสมเด็จนะครับ ไปอำเภอ ห้วยผึ้ง ไปอำเภอกุฉินารายณ์ ไปอำเภอหนองสูง ไปอำเภอคำชะอี ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็พอไปถึงจังหวัดมุกดาหารก็ เลยไปทางอำเภอธาตุพนมนะครับ ก็จะถึงบ้านต้องนะครับ ก่อนถึงอำเภอธาตุพนมนะครับ ก่อนจะถึงน้ำก่ำนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอำเภอนาแก ไปอำเภอโคกศรีสุพรรณ ไปจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากข้ามเขาภูพานนะครับ หรือท่านใดไม่อยากข้ามเขาภูพานไปอีกทางนี้ก็ได้นะครับ ไปทางอำเภอพังโคนนะครับ เริ่มจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปยังอำเภอสหัสขันธ์นะครับ แล้วก็อ้อมเขื่อนลำปาวไปโน่นนะครับ ไป อำเภอสมเด็จนะครับ ไปอำเภอคำม่วง อำเภอสามชัยนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ หรือจะถึงอำเภอสมเด็จแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายไป อำเภอคำม่วง อำเภอสามชัย แล้วก็ไป อำเภอวังสามหมอของจังหวัดอุดรธานีนะครับ พอถึงอำเภอวังสามหมอก็ ไปอำเภอวาริชภูมินะครับ ไปอำเภอวาริชภูมิ ไปต่ออำเภอพังโคนนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลขสองสองเจ็ดนะครับ แล้วก็ ก็จะไปสิ้นสุดกันอยู่ที่สี่แยกนะครับ บริเวณในเมืองพังโคนนะครับ คือแยกสองวานะครับ แยกตัดกันระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองนะครับ หรือว่ายี่สิบสอง ตัดกันกับทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ดตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะไป แล้วก็ต่อที่หมายเลข สองสองสองนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง หรือว่าแยกสองวานะครับ แยกหนึ่งไป วานอนนิวาส แยกสองมาที่ อำเภอวาริชนะครับ ที่ชาวเมือง เรียกว่าแยกสองวานะครับ ที่พังโคนนะครับ หลังจากถึงพังโคนแล้วนะครับ ก็ขวามาเลยนะครับ ผ่านอำเภอ ไปอำเภอพนานิคมนะครับ เข้าเมืองสกลนะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากจะชมวิวทิวทัศน์ภูเขาเทือกเขาภูพานนะครับ ผ่านผาเสวย ผ่าน อำเภอภูพานนะครับ ผ่าน โค้งปิ้งงู ผ่านบริเวณ พระตำหนักภูพานราชนิเวศก็ขึ้นเขาภูพานไปนะครับ มีสถานที่ แวะพักผ่อนท่องเที่ยวมากมายนะครับ บน เทือกเขาภูพานนะครับ ก็ขับรถง่ายสะดวกนะครับ ปัจจุบันเส้นทางก็ ดีนะครับ ทางก็ทำได้ดีนะครับกำลังปรับปรุงอย่างดีนะครับ ขึ้นเขาภูพานไปนะครับ ตรงไปนะครับ ก็จะไปถึงจังหวัดสกลนครนะครับ มาถึงตรงนี้ก็บ้านนาจารนะครับตำบลนาจารอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวสถานที่สำคัญเมืองสำคัญ ที่ใดที่น่าสนใจก็จะได้นำมาให้ดูให้ชมกันนะครับเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆ ที่จะต้องการเดินทางมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ